วันนี้เราเอารถมาลองขับดูหน่อยนะครับ เป็น Toyota Fortuner 2.8 รุ่นปี 2017 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ก็จะไปใช้ทั้งวิ่งในเมืองรถติดแล้วขับทางไกลเลย เติมน้ำมันเต็มถังคันนี้อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท 65 ลิตรนะครับผม ก็มีแวะมาออกกำลังกายที่สวนรถไฟหน่อยนะครับ จอดรถที่ลานจอดรถ BTS หมอชิตสะดวกดีครับ วิ่งเสร็จแล้วก็ต้องกินนะครับ ที่ร้านไทยไทยเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ มาลุยกันต่อนะครับ มาแถวบางนาหน่อยครับ วันนี้พาคุณแม่มาเสริมสวยสักหน่อย สวยแล้วก็ต้องไปมูกันต่อนะครับผมไปเยาวราชกันครับ ไปแก้ปีชง เราขับมาชมวิวริมแม่น้ำยามค่ำคืนกันบ้างครับ ตรงนี้ที่ไอคอนสยามครับผม เราแวะมาหาอะไรทานในเมืองกันหน่อยครับ แถวสาทรร้านเนี้ยอร่อยมากลองฟังเสียงนะครับ
โอ้ยชีสอย่างยืด
ถือโอกาสพาไปกราบท้าวเวสสุวรรณด้วยกันนะครับ ที่วัดสายไหมปทุมธานี ขับรถทางไกลกันต่อเลยครับ ไปปาร์ตี้ริมทะเลกันที่พัทยา ปาร์ตี้หนักไปหน่อยครับผมขากลับเลยต้องมีตัวช่วยนิดนึง แต่วิวสวยมากผมชอบจริงๆ สรุปนะครับ น้ำมัน 1 ถังเนี่ยผมวิ่งไปได้ประมาณ 900 กิโลเมตรครับผมก็ตกประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมว่าค่อนข้างดีนะสำหรับรถสมรรถนะแบบนี้นะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ A99 Garage ซื้อขายรถยนต์คุณภาพดีอยู่รังสิตครับผม